สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่106 นะคะ EP 106 106 แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ตามนี้ได้เลยนะคะนี่นะ ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอและสแกนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มาวันนี้นะคะวันนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ของดีของเด็ดท้ายคลิปนะคะ พี่ๆขามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มจากนะคะ เริ่มจากอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบมาแบบนี้เก่าๆเลยค่ะนี่นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมหรือน้องทำคลิปนะคะไวเกินไปนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพื่อการตัดสินใจนะคะนะ นี่เลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท อันนี้คือราคารวมส่งแล้วนะคะ ราคา 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อโซนกะลาแบบนี้เลย เป็นเนื้อกะลานะคะ แบบนี้เลยนะ องค์ใหญ่ๆนะคะ นี่นะ 300 บาทนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ5นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ5นี่นะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ5 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ แบบนี้นะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ พี่ๆ เป็นแบบนี้เลย ปิดทองเดิมๆเก่าๆเลยนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ถ้าชมคลิปไม่ทันแอดไลน์ชมได้เลยนะคะ จะได้ถ่ายรูปส่งให้ชมถูกนะคะนะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นชินราชนะคะ เป็นหลวงพ่อชินราช เป็นหล่อแบบนี้เลยนะคะ หล่อโบราณแบบนี้จะไม่สวยนะคะ มีรอยแบบว่า เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ เนี่ย เป็นแบบเนี้ยนะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ มีตะกรุดทั่วทั้งองค์เลยนะคะ แบบนี้นะ ตะกรุดทั่วทั้งองค์เลยนะคะ พระปิดตานะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระอะไรไม่ทราบนะ เป็นแบบนี้ เป็นเนื้อโลหะนะคะ หนักๆนะคะ เนื้อโลหะ ไม่ใช่พระปิดตานะคะ เป็นพระอะไรไม่ทราบแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกริ่งนะคะ อ๋อมีค่ะ มีเสียงกิ่งอยู่ มีเสียงกริ่ง300 บาทนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่กรอบมาแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกรอบเลยนะคะ300 บาทนะคะ300 บาท ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆขาได้พระตรงตามรูปทุกองค์ รายการต่อไปเป็น พระรอดค่ะ ใส่กรอบแบบนี้นะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลย นะคะ พระรอด นะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ นี่คือราคารวมกรอบนะคะ300 บาทค่ะ ไม่ จะส่งฟรีนะคะ ไม่คิดบวกเพิ่มนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสังกัจจายไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบวัดเลยนะ แบบนี้นะคะ องค์ใหญ่ๆนะคะ300 บาทนะคะ300 บาท ขนาดนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ5นะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ5 300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมสภาพใช้นะคะ องค์สีทองทองแบบนี้นะ เหลือบๆทองทองแบบเนี้ย สวยๆนะคะ300 บาทสภาพใช้นะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระคงค่ะ พระคงเก่าๆเลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อไปค่ะ สภาพใช้นะคะ มันๆเลยองค์นี้นะคะ สวยๆ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินแบบนี้นะคะ องค์สีทองทองนะคะ แบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นงบน้ำอ้อยนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลย เก่าๆ องค์พระเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไป อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบ อะไรนะ ท่ากระดานเกตโค้งๆนะคะ แบบนี้นะ ตามสภาพเลยนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็น หล่อรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมเก่าๆนะคะ องค์นี้นะ มันๆสวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จน้องได้มา4องค์นะ ได้มา4องค์ นี่ค่ะ นี่นะได้มา4องค์เริ่มจากรายการที่1นะคะพระสมเด็จรายการที่1เก่าๆคาบเก่าๆคาบราเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ นี่นะคะ สมเด็จรายการที่1นะคะ300บาท สมเด็จรายการที่2นะคะมันๆเลยองค์นี้นะคะ เก่าๆหนึกๆเลยนะคะมวลสารเห็นชัดเจนสวยๆนะคะ300บาท สมเด็จรายการที่3นะคะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300บาทค่ะ สมเด็จรายการที่4นะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นะที่ @304bibew นะคะไม่ใช่เว็บพนันนะคะไม่ใช่เว็บพนัน นะ นี่ค่ะ300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะเก่าๆเลยนะมันๆแบบนี้เลยนะคะกระทบไฟเห็นไหมคะมันๆแบบนี้เลย300บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็น ลูกอมวัดอนงนะคะแบบนี้ ลูกอมวัดอนงนะคะเขียวๆสวยๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปเป็นตะกรุดนะคะอันนี้ตะกรุดอะไรไม่ทราบมีแบบว่า เชือกหรือว่าสายสิญจน์นี่แหละแบบนี้นะคะ มัดมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านในมีแบบนี้นะ นี่นะคะ นี่นะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะอันนี้เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะแบบว่า องค์พระนี่แบบเป็นองค์ใสๆนะแบบเนี้ยตามภาพเลยนะคะตามรูปเลย ใส่กรอบมาแบบนี้นะ นี่นะคะพร้อมขึ้นคอเลยเขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะพี่ๆนี่นะ ไม่รู้จักเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะคะ300บาทนะคะ300บาท รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ดำๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆ300บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้เป็นพระเนื้อดินค่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ มัดลวดถักลวดมาแบบนี้เลยเก่าๆสนิมสวยธรรมชาติเลยนะคะเก่าๆเลยนะนี่นะ 300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปอันนี้เป็นพระอะไรไม่รู้นะคะแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะค่ะเนื้อโลหะหนักๆมีน้ำหนักนะคะ นี่เลย นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นจอบค่ะหลวงพ่อเงิน เก่าๆนะ หลวงพ่อเงินเก่าๆเลยค่ะนี่นะ ก้นสวยๆนะคะแบบนี้นะคะนี่นะ300 บาทค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นระฆังหลังค้อนเหรียญระฆังหลังค้อนสภาพใช้นะคะสภาพใช้ มันๆเลยองค์นี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเต่าค่ะ เต่า หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะเก่าๆนะแบบนี้นะ ตามสภาพเลยนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระรอดค่ะ พระรอดเนื้อดินนะคะสีสวยเลย นะคะ นี่นะติดใบหูนะคะติดใบหูมีเห็นใบหูชัดเจนนะคะ ด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ300 บาทนะคะรายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะรายการสุดท้ายของ300นะคะเป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญอะไรไม่ทราบนะ พระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราช ด้านหลังเป็น พระนเรศวรนะคะ ด้านหลังเป็นพระนเรศวรแบบนี้นะ พร้อมขึ้นคอได้เลยเหมือนกันนะคะนะแต่ว่าไม่มีกรอบ300 บาทนะคะ300จบแล้วนะคะสำหรับรายการ300รายการต่อไปของดีของเด็ดนะคะ เซตนี้นะคะเซตนี้องค์ละ 1,000 บาทนะคะเซตนี้นะองค์ละ 1,000 บาท เริ่มจากหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมเงินหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินนะคะ สวยชัดเจนนะคะเก่าๆเลยนะคะนี่นะ 1,000 บาทนะคะพร้อมขึ้นคอเป็นเลี่ยมเงินนะคะพร้อมขึ้นคอ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปเป็น พระนางพญาค่ะพระนางพญา ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ มันๆเลยนะคะ 1,000 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะ เก่าๆเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อสำริดนะคะแต่ว่าส่วนตัวนี่ดูไม่เป็นนะพี่ๆดูกันเอาเองนะคะ นี่เลย 1,000 บาทค่ะนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,000 บาทเซตนี้นะคะองค์ละ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะเซตนี้นะองค์ละ 1,500 นะคะ มีเพียง2องค์เท่านั้น 1,500 นะคะ เป็นไม้ค่ะ ไม้แกะ หนุมานหลวงปู่สุนนะคะ ไม้แกะหนุมานหลวงปู่สุนแบบนี้นะคะ สภาพแบบนี้เลย ไม้นี่แบบแห้งๆเลยนะคะ เก่าๆ แห้งๆ เก่าๆเลยนะคะ หลวงปู่สุน น้ำหนักเบามากเลยนะคะ ความที่แห้งนะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะ ถักเชือกหุ้มปิดแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆ เชือกแบบเก่าๆเลยนะคะร่อนๆแบบนี้นะ นี่นะคะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท 1,500 บาทมี2องค์นะคะ เซตนี้นะ องค์ละ 1,500 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ มีองค์เดียว องค์นี้นะคะเป็นเลี่ยมเงินราคา 2,000 บาทนะคะ พระปิดตาค่ะไม่ทราบพิมพ์แบบนี้นะคะ พระปิดตาไม่ทราบพิมพ์ เลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงินนี่นะ พร้อมขึ้นคอได้เลย เป็นเลี่ยมเงิน 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท นี่ค่ะ 2,000 บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ EP ที่106 นะคะ 106 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้านะคะ หรือสแกน QR code แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาสอบถามชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ กลัวไม่ทันรีบโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ 0834374753 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ